สวัสดีครับ นี่ขออนุญาตถอดแมสก่อนพบกับช่อง The Big Bank นะครับผม วันนี้เราก็จะมาหาร้านอาหารคาเฟ่รีวิวทุกท่านอีกแล้วนะครับ กับนี่ Area ห้าสิบสาม คาเฟ่นะครับ
ก็อ่านว่า area ใช่ป่ะ
นะเขาอ่านว่า Area เอาก็อ่านถูกแล้วนี่ทำไมคุณชอบมาทำให้ฉันไขว้เขว ก็เป็นคาเฟ่ที่ประมาณคาเฟ่กลางคืนนะครับ แล้วเขาเปิดตั้งแต่สี่โมงเย็นถึงประมาณห้าทุ่มนี่ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศข้างในกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวตามพวกเราไปเลยครับ มาเลยครับผม
โอเคเราอยู่ในร้านแล้วนะคะ แล้วก็เราก็สั่งของมา อันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะ
นี่ ครับ
ก็มี
มากับเธอมันต้องจัดเต็มอยู่แล้วอ่ะ
อืม มีโจ๊ก
ครับ
ไก่สับ เครื่องใน
อ่า
แล้วก็ เออ ไก่ฉีกไม่โทษกินเลย
เป็นยังไงมั่งสิ
ก็แบบร้านน้ำชานะทั่วไปอ่ะ
นะ ร้านน้ำชาทั่วไปนะ
อืม ก็ใช่ แล้วก็ที่รักสั่งลูกชิ้นปิ้งมาลูกชิ้นย่าง มีแหนม ชีส อืม
อืม
เอ้ยเนื้อ แล้วก็จีบ
ใช่
นักเก็ต เดี๋ยวเราจะชิมจีบ ขนมจีบ
อ่าชิมซะเป็นไงมั่งที่นี่เอาพูดตรงๆเราไม่อ้อมค้อมอยู่แล้วอันไหนดีเราก็ว่าดีนะครับ
ใช่
อืม
อืมขนมจีบอร่อย
ใช่ไหมเมื่อกี้ยังไม่ได้บอกเลยโจ๊กเป็นไงมั่งเอาเปื้อนซะแล้วยังไม่ได้ไปไหนเลยครับเปื้อนซะแล้ว
โจ๊กนะ พูดจริงๆเลย ไม่เท่าไหร่
อืม อ่า
มัน มันจืดๆอ่ะ
ครับ
อืม มันแบบทั่วไปอ่ะอืม
อืม
ก็สมราคาแหละ แล้วก็นักเก็ต
ครับ
อืม นักเก็ตทั่วไป ใส่
อืม
อืมอร่อย
นะลูกชิ้นเลือกเลยครับเอาลูกชิ้นต้องอะไร
ชิ้นแหนม
อืมฮึบ
ทั่วไป <laughs>
Nope.
แต่มันได้บรรยากาศ
ใช่ก็คืออาหารน่ะก็คือเหมือนร้านที่ ที่เวลาทุกคนไปนั่งกินร้านน้ำชากลางคืนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ นัดปะ
นัด
พบพบกับเพื่อน
นัด พบกับเพื่อนนั่งสังสรรค์คุยกันเรื่อยเปื่อยสั่งของกินเล่นอะไรแบบนั้นอ่ะ
สังสรรค์ ครับ
แบบนั้นเลยแต่ว่าของเขาอ่ะมีเยอะ มีแบบเป็นร้านเป็นร้านเป็นร้าน
ใช่
แล้วก็เป็นร้านอ่ะก็คือเป็นคนละเจ้ากันอ่ะ
ครับ
อยู่ในที่เดียวกัน
แล้วเขาก็จะมีเมนูมาให้เราติ๊ก
ใช่มีเมนูมาให้เราติ๊กแต่ว่ามันอยู่ในที่เดียวกันก็คือ ก็น่าจะเป็นพี่น้องญาติอะไรกันนี่แหละนะเออแต่เป็นคนละร้าน อืมร้านใครร้านมันอะไรอย่างเงี้ยก็
ครับผม
มาลองกินกันได้ แล้วก็เดี๋ยวรอเมนูอีก
ครับ
ประมาณสามร้อย
สามร้อยกว่าเมนูเลยเหรอ โอเค เดี๋ยวเมนูต่อไปมา เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูต่อนะครับ รอสักครู่ครับผม
ใช่ ครับ
โอเคครับ นี่เราก็สั่งเมนูที่ว่าเขาแนะนำว่าอร่อยมาอีก
ใช่เหรอ
หนึ่งสองเมนูครับผม ที่อยู่ที่นี่
ไม่ใช่ไม่ใช่เพิ่มอีกสองสามก็หนูบอกแล้วนะสามร้อยเมนู
สองสามเมนู นี่ ไม่เผ็ดเราไม่กินนะ เนี่ย
คืออะไร ยังไม่บอกเลยอยู่นี่
อืม ตำไก่ยอส้มตำไก่ยอ
เออ อร่อยไหม พูดความจริง
ก็ พอได้ครับ ไม่ถึงก็อร่อยมาก บอกกินได้เป็นรสชาติแบบ
ทั่วไป
ราคาเหมาะสม
อืม
ทั่วไปราคาเหมาะสมอะครับ ไม่ได้แพงอะไร อืม
แล้วก็ ยำ แซลมอน
เป็นตำแซลมอน
ยำไม่ใช่ตำอันนู้นส้มตำอันนี้ยำแซลมอน
อืม สด อืม
ยังไง
เปรี้ยวๆเผ็ดๆรสชาติก็สมราคา
ต่างกันไหมรสชาติ
ต่าง
อืม
นี่เปรี้ยวนำ ใส่มะม่วงใส่อะไรอย่างงี้ขึ้นตาเลยอะ
อือหือ ขึ้นตายังไง
มีสไตล์ครับผมนี่ขนมจีบ เนี่ย
เออเมื่อกี้ที่รักยังไม่ชิมนมจีบ
อืม ขนมจีบอร่อยจริงที่นี่ ขนมจีบอร่อย ใช้ได้ครับ นี่ก็ รสชาติ ปานกลางพอไปได้ ไม่ถึงว่าอร่อยอะไรมากมายสมราคา แต่ได้บรรยากาศแล้วก็ได้มากินกับคนรักแค่นี้ก็สุดยอดแล้ว
ใช่เลย
แล้วเดี๋ยวเรามีน้ำที่ผมไปสั่งมาอีก
มีอะไร ชามะนาว
แอเรียห้าสิบเอ็ด
ห้าสิบสาม
เออห้าสิบสามโทษที
และชอบพูดห้าสิบเอ็ด
ห้าสิบเอ็ดมันเป็นลานจอดเครื่องบิน
แล้วก่อนจะมา
ต่างดาวของอเมริกาโทษทีครับผมไม่ติดไงผมก็อยู่ที่นั่น
ก่อนจะอือหือ <laughs> ยังไงน้ำ
ชามะนาวก็คือ
ชามะนาว
ชามะนาวปกติไม่ได้แบบ
เออวะ
แจ๋วเจ๋ออะไรแก้วละสิบยี่สิบกว่าบาท อืม ก็สมราคาครับผม
เอาเอาอีกอย่างหนึ่งนั่นน่ะ
อีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวนี้เดี๋ยวให้ที่รักผมรีวิวแล้วกันขนมหวาน
ใช่เหรอ
ครับผมโอเค
โอเค
อ่า
เดี๋ยวเราจะมาชิมของหวานแทนเขากันนะคะ เพราะว่าเขาไม่กิน
ไม่ใช่ทางของผมอะ
เอาแต่ว่ามันแกะยากอะ
โรตีชีสยืดนะ
ไม่ใช่โรตีเนย
เอาโรตีเนยเหรอ
โรตีเนยทะลัก
อ่าโรตีเนยทะลักโอเค sorry ครับ
แต่ว่ามันจะเอาออกไม่ได้เนี่ยปัญหาตอนนี้อ่ะ
ได้ดิ เนี่ย ที่จริงเธอจะโชว์กินทั้งแผ่นนะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้เธอจะโชว์กินแบบนี้ก่อน
อือหือ
ทุกท่านครับ
ทั้งเป็นก็ปะทั้งเป็น
แทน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 
ทั้งเป็น
ทั้งแผ่นด้วย มาบเข้าให้ ปึ๊บ มันเป็นยังไงครับมันเป็นยังไงสิ
อืม
อืม อืม
เนยล้วนๆไม่มีมาผสม
ปึ๊บรสชาติ อะไรครับเนี่ยเขารีวิวอะไรครับเนี่ย ฮะ จะจกนิ้วอย่างเดียวเลยพูดดิ
เคี้ยวอยู่
อ่า
โรตีอร่อยแนะนำ
อ่า
ไอ้แป้งเขานุ่มแล้วก็เนยเขาแบบดูดิ ช่ำๆอ่ะ อร่อยอร่อย
อ่า
โรตีแป้งนุ่มอร่อย
ของหวานผ่าน
ของมันผ่าน
อย่างอื่นเอาเอาเนี่ยอ่ะเนี่ย
อันนี้ต้องชิมด้วยเหรอ
ใช่ คุณเป็นสายนี่อยู่แล้วยำอย่างนี้อ่ะ
อือหือ
อ่ะก็ลุงบอกแล้วว่าแซมแซลมอนขึ้นตา อร่อยหรือเปรี้ยวขึ้นตาก็ดูหน้าเอา
เปรี้ยวนำมาเลย แต่ว่าให้อภัยแซลมอนสด
อ่ะ
แล้วก็ส้มตำ
ตำไก่ยอ
ไก่ยอ
ปึ๊บ ปึ๊บความรู้สึกก็คือ
มะนาวก็แบบ อืม อันนี้อร่อยกว่า อันนี้จะแบบว่ามะนาวขึ้นมาเลยอ่ะ ใช่ไหม
อ่า
อร่อยดี แต่อันเนี้ยมันไปเปรี้ยวที่ มะม่วง
อืม ถ้ามาแล้วแนะนำให้สั่งเมนูไหนกินถ้าแฟนคลับตามมา
อืม ขนมจีบ ของทานเล่น
อ่า
โรตีอร่อย โอเค
อ่าฮะ
เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อน
ได้ครับผมขอตัวไปรับประทานก่อนนะครับโอเคครับนี่เราก็กินอิ่มเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับก็ดูบรรยากาศรอบๆนะครับนี่ เราจะขึ้นไปข้างบนไปดูบรรยากาศ ที่สวยงาม ค่อยๆมาค่ะที่รัก ค่อยๆมา ระวังระวัง โห เนี่ยครับบรรยากาศเห็นนะ นี่บรรยากาศพระนนท์วันนี้เรามา
ถ้าเรามาแบบฝนไม่ตกก็คือบรรยากาศโคตรดีนะคะ
ฝน ใช่ครับอันนี้ก็เป็นริมคลองแสนแสบนะครับ บรรยากาศมันก็ดีมากเนี่ยดู
อืมรอบ
ก็คืออยู่ที่เนี่ย รสชาติอาหารมันก็จะไม่ใช่แบบ อร่อยอะไรมากมายนะครับแต่ว่ามันจะได้บรรยากาศไงราคาก็เป็นแบบราคามิตรภาพราคาเพื่อนฝูง ก็มากันได้นะครับ
ๆเออวิวโคตรแจ่มเนาะ
ใช่ มากันได้เลยนะครับ
นี่หันฝั่งนี้ โอเค
มา มากันได้นะครับที่ซอยรามคำแหงห้าสิบสามขับตรงเข้ามาสุดซอยเลยแล้วถึงสามแยกแล้วก็เลี้ยวแล้ว
บ่อปลาบ่อปลาซอยบ่อปลา
ซอยบ่อปลาแล้วถึงสามแยก สุดซอยสุดซอยมาสามแยกแล้วก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็ขับตรงมาเรื่อยๆแล้วก็จะเจอ Area ห้าสิบสามนะครับ
ก็ถามเขาดูซอยบ่อปลาน่ะเดี๋ยวเขาก็รู้
ใช่ครับ Area ห้าสิบสาม บรรยากาศ คุณภาพอาหารราคา มิตรภาพและเพื่อนฝูง มากัน
อะไรของเขาครับ
มากันได้ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคาเฟ่ที่เราแนะนำ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง The BigBank ด้วยนะครับผม แล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับดูคลิปจนจบเป็นกำลังใจให้กัน ใช้ชีวิตให้มีความสุขนะครับกินอาหารให้อร่อยแล้วก็สุขภาพดีนะครับลาไปก่อนทุกครับ นะครับทุกท่านบ๊ายบาย see you again tomorrow ดูบรรยากาศได้เลย